แล้วก็ชอบเลยเว้ยใส่ลงไปนี่คั่วลงไปอีกนี่แห้งแกรกๆ โอ้โหชุ่นเองปรุงได้ที่เลยนะเว้ยเองเดี๋ยวแบบที่รสที่เองชอบเลยนะเว้ยแล้วก็ใส่กะเพรานี่ นี่กะเพรามีทั้งดอกนี่มีดอกกะเพราด้วยนะเว้ยอันนี้มาจากบ้านเว้ย <laughs> ถ้ามาซื้อที่นี่ก็มีบ้างบางครั้งก็มีบางครั้งไม่มีบางครั้งก็เป็นกะเพราใบกะเพราใบใหญ่ๆอ่ะ นี่เป็นไงผัดคั่วจนใบกะเพราสลด แล้วนี่นะคั่วนี่แห้งแห้งแก๊กเลยนะเว้ยไม่มีอะไรนะเว้ยนี่นี่เขาเรียกว่าหนูคั่วเว้ยแต่แกงหนูที่ว่าใส่นงใส่น้ำหรืออ่อมอะไรมาอีกอย่างนะเว้ยนี่ตัก เสิร์ฟสิวะ เป็นไง เป็นไงล่ะนี่ กะเพรา หนูคั่วเว้ยไม่ใช่ผัดเผ็ดหนู ระหว่างรอปลาสุกเว้ยรอระหว่างรอปลาสุกก็นี่ไงหนูหนูหนึ่งนี่หนูย่างเว้ยที่ได้มาเราก็มาสับ จริงๆสมัยก่อนที่บ้านลุงนะเขาก็จะสับละเอียดแต่ว่าช่วงนี้ ลุงอายุเยอะแล้วลุงก็จะจะสับไม่ต้องถึงขนาดละเอียดมาก เพราะว่าไม่ไหวจะเคี้ยวเคี้ยวกระดูกเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเนี่ยทิ้งขนาดนี้ก็ได้เนี่ยนี่เป็นไง สับไป สับไปเพื่อจะไปผัดเผ็ด เพราะถ้าไปใช้ แบบสับละเอียดมันก็จะเข้าเป็นทั้งกระดูกเหมือนแกงสับนกอะไรเงี้ยมัน ไม่ไหวแล้วว่ะลุงแก่แล้ว เนี่ยที่เขาย่างมาเนี่ยเองเองนี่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 เนี่ย นี่เดี๋ยวลงให้ดูเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้ย่างถึงขนาดสุกนะเห็นไหมนะเขาย่างสุกประมาณสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือย่างด้านนอกเนี่ย คือไม่รู้ว่าตั้งแต่ลุงโตขึ้นมาเนี่ย ที่บ้านเขาก็ไม่ได้แกงหนูสดนะแต่ว่าที่ลุงไปที่ลพบุรีเขาบอก ถ้าหนูสดถ้าหนูย่างนี่ก็คือไปจิ้มจิ้มแจ่วพริกผงไปเลย ถ้าเป็นเขาเขาแกงหนูเขาก็จะแกงเป็น เป็นอะไรวะเป็นเป็นแบบแกงสดอะ แต่ แต่ลุงบอกอย่างนั้นลุงกินไม่ได้ไม่เคยกินว่ะไอ้ห่าอายุจุมปูนี้ไม่เคยกินแกงหนูสดว่ะ นี่ นี่สับนี่พอหยาบเนี่ย นี่เป็นไง สับไปจนเสร็จ สับไปดูเฉย นี่เรียบร้อยลุงสับเรียบร้อยแล้วนี่ก็สองตัวก็ได้แค่นี้จริงๆก็สับแล้วก็ ว่าเดี๋ยวเราไปคั่วลุงสับแบบหยาบๆเดี๋ยวไปดูปลากัน พอผัดถั่วงอกเสร็จแล้วก็นี่ปรุงว่าเขาใส่น้ำมันตั้งกระทะเสร็จแล้วก็เดี๋ยววางนี่ก่อน เสร็จแล้วก็นี่พริกแกงนี่ใส่ลงไปจี๊ดๆเลยเนี่ยประมาณสัก สองช้อนสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปยังไม่ต้องไม่ใช่น้ำมันร้อนนะเว้ยเอาแบบ พอพอดีพอดีถ้าน้ำมันร้อนมันจะ ทำให้พริกแกงไหม้ ผัดจนพริกแกงสุกแล้วนี่เอาหนูลงไปคั่วเดี๋ยวให้หนูนี่เทโครมลงไปคั่ว คั่วไปแล้วสักสักแป๊บมันก็ใส่นี่น้ำปลาเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ไม่ไม่พอเอ้ยไม่ต้องหมดเว้ยเกือบเกือบเกือบช้อนเว้ยเหลือไว้หน่อยเว้ยเดี๋ยวเค็ม เออลองก่อน นี่ คั่วไปอีกคั่วไปอีก นี่ไม่ต้อง ปึ๊บ ใบมะกรูดไว้นี่นี่บ้านๆเลยนี่ฉีกฉีกฉีกใส่ลงไป แล้วก็ชอบเลยเว้ยใส่ลงไปนี่คั่วลงไปอีกนี่แห้งแกลกๆโอ้โหฉุนฉุน ผงชูรสใส่หน่อยเว้ยมือไม่นิ่งเว้ย เรียบร้อย แล้วคั่วต่อไป อืม เนี่ยเสียงหลานลุงพูดเว้ย <laughs> ลุงอยู่ในแคมป์ก่อสร้างเว้ย control เสียงไม่ได้เว้ย นี่ อืมลองกินดูให้ชิมชิม อือหือเฮ้ยย่อนเค็มว่ะไอ้ที่เหลือน้ำปลาที่เหลือนี่ต้องใส่ต้องใส่ว่ะสรุปแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็ช้อนเดี๋ยวก็ตะหลิวเว้ย อือหือ อร่อยแล้วว่ะจะเก็ตดูได้ลุงไม่ได้ใส่ พวก อะไรวะน้ำมันหอยหรือซอสฝาเขียวอะไรนะ ก็ที่ลุงเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆไม่เคยเห็นแต่พ่อใส่แต่น้ำปลาแล้วมันก็อร่อยจริงลุงเคยทำใส่พวกน้ำมันหอยเลยนะเว้ย มันไม่อร่อยว่ะ แล้วแต่คนเว้ย อืมอืม อร่อยอยู่ ถ้าเองจะชอบมีหวานตัดนิดเองก็ใส่น้ำตาลถ้าเองไม่ชอบเองก็ไม่ต้องใส่ แต่สำหรับลุงแค่นี้ ลุงว่าดีแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราสิ เองปรุงได้ที่เลยนะเว้ยเองเนี่ยแบบที่รสที่เองชอบเลยนะเว้ยแล้วก็ใส่กะเพรานี่ นี่กะเพรามีทั้งดอกนี่มีดอกกะเพราด้วยนะเว้ยอันนี้มาจากบ้านเว้ย <laughs> ถ้ามาซื้อที่นี่ก็มีบ้างบางครั้งก็มีบางครั้งไม่มีบางครั้งก็เป็นกะเพราใบกะเพราใบใหญ่ๆอ่ะ นี่เป็นไงผัดคั่วจนใบกะเพราสลด แล้วนี่นะคั่วนี่แห้งแห้งแก๊กเลยนะเว้ยไม่มีอะไรนะเว้ยนี่นี่เขาเรียกว่าหนูคั่วเว้ยแต่แกงหนูที่ว่าใส่นงใส่น้ำหรืออ่อมอะไรมาอีกอย่างนะเว้ยนี่ตัก เสิร์ฟสิวะ เป็นไง เป็นไงล่ะนี่ กะเพรา หนูคั่วเว้ยไม่ใช่ผัดเผ็ดหนู